โซเชียลถกสนั่นลิซ่าหมดสัญญากับ Celine แล้วหรือไม่ หลังออกงานสุดปังคู่แบรนด์ใหม่หลุยส์วิตตอง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างหนักในตอนนี้สำหรับไอดอลสาวลิซ่าแบล็คพิงค์หรือลิซ่าลาลิสามโนบาลที่เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา เธอเพิ่งได้ไปร่วมงานปารีสแฟชั่นวีคที่ประเทศฝรั่งเศสมาหมาดๆและนั่นก็ทำให้หลายคนฮือฮาอย่างมาก หลังจากที่เธอปรากฏตัวคู่กับแบรนด์สุดเก๋ในเครือ LVMH อย่างหลุยส์วิตตอง ที่ทำเอาแฟนๆนั้นเกิดความสงสัยว่าหรือลิซ่าที่เคยเซ็นสัญญากับ Celine แบรนด์ดังเจ้าเก่าเจ้าเดิมในเครือเดียวกัน ที่คว้าเธอมาเป็น global brand ambassador นานกว่า 4 ปีนั้น ตอนนี้ได้สิ้นสุดสัญญาลงแล้วหรือไม่ จนนำมาสู่การถกกันของเหล่าแฟนคลับ จากกระแสความปังของ Celine ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เป็นเพราะใคร ก่อนอื่นมาพูดถึงงานแฟชั่นโชว์คอลเลกชันฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาวในปี 2024 ของแบรนด์หลุยส์วิตตองที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 6 มีนาคมที่ผ่านมากันค่ะว่าลิซ่านั้นเฉิดฉายอย่างมากขนาดไหน หลังจากที่ปรากฏตัวในงานดังกล่าว ด้วยลุคสุดจึ้งกับเสื้อแจ็คเก็ตปักประดับโดดเด่นจากคอลเลกชันฤดูหนาวใบไม้ผลิปี 2018 มาพร้อมกับแฟชั่นไอเทมกระเป๋า รุ่น Pig Trunk พิมพ์ลายโมโนแกรมสุดไอคอนิกของแบรนด์ ซึ่งราคาอยู่ที่ประมาณ 358,000 บาท และตอนนี้กลายเป็นสินค้าที่ขายหมดในระยะเวลาอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ภายในงานแฟชั่นโชว์ลิซ่ายังถูกจับตามองอย่างมาก จากตำแหน่งที่นั่งของเธอที่เป็น front row หรือที่นั่งแถวหน้าสุด ซึ่งแน่นอนว่าการที่ได้นั่งแถวหน้าสุดแบบนี้ มีความสำคัญอย่างที่หลายคนไม่เคยรู้ ว่าแท้จริงแล้วมันเป็นการบ่งบอกว่าบุคคลนั้นมีความสำคัญต่อแบรนด์อย่างมาก ซึ่งจากในงานจะเห็นได้ว่าลิซ่าได้นั่งคั่นกลาง ระหว่างโซฟีเทอร์เนอร์สุดยอดนักแสดงแห่งยุคผู้ดำรงตำแหน่ง brand ambassador ของหลุยส์วิตตองมานานหลายปี รวมไปถึงอนาเดอามัส ซึ่งทั้งสองคนนั้นถือได้ว่าเป็นบุคคลระดับแถวหน้าของแบรนด์หลุยส์วิตตองอย่างแท้จริง ซึ่งหมายความว่าการจัดที่นั่งของลิซ่าในครั้งนี้ เธอนั้นถูกให้ความสำคัญเทียบเท่ากับทั้งสองคนเลยล่ะค่ะ แต่อย่างไรตอนนี้ทางหลุยส์วิตตองก็ยังไม่ได้มีการออกมาประกาศอย่างเป็นทางการ ว่าได้มีการเซ็นสัญญากับลิซ่าในฐานะอะไรกันไว้แล้วหรือไม่ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องรอประกาศอีกทีนั่นเอง หลังจากที่ลิซ่าได้ออกมาเฉิดฉายคู่แบรนด์หรูหลุยส์วิตตองแบบนี้แล้ว ก็หนีไม่พ้นคำถามและความสงสัยของแฟนๆ ว่าเส้นทางของลิซ่ากับแบรนด์ Celine สิ้นสุดตรงนี้แล้วหรือไม่ ทราบกันดีว่าก่อนหน้านี้ลิซ่าแบล็คพิงค์ได้ถูกประกาศรับเลือกให้เป็น Global Brand Ambassador ของแบรนด์แฟชั่น Celine อย่างเป็นทางการในปี 2020 ทำให้เรานั้นมักจะเห็นเธอไปออกงานแฟชั่นโชว์ต่างๆ ในนามของ Celine อยู่บ่อยครั้ง และที่สำคัญที่ผ่านมาตลอดเวลาที่เธอถือแบรนด์นี้อยู่ในมือ ก็จะเห็นเธอโปรโมทด้วยการสวมคอลเลกชันต่างๆของแบรนด์ จนถูกมองว่าเป็นเจ้าแม่ Celine ที่ทำยอดขายพุ่งกระฉูดกลายเป็นลูกรักของเฮดี้สุดๆไปเลย ยิ่งไปกว่านั้นเธอยังได้สร้างยอดสะสมใน EMV ได้มากกว่า 546 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นับยอดรวมตั้งแต่ปี 2020 ที่เธอได้ทำการเซ็นสัญญา และถือได้ว่าเป็นศิลปินเคป๊อปคนแรกที่ทำยอดได้สูงมากที่สุด และยังไม่มีใครโค่นได้อีกด้วยแต่อย่างไรก็ตามค่ะล่าสุดชาวบลิงและลิลลี่หลายคนก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องการหมดสัญญากับแบรนด์ Celine อย่างมากมาย บางรายวิเคราะห์กันไปต่างๆนานา ถึงสาเหตุในการเลือกจับมือกับแบรนด์ใหม่อย่างหลุยส์วิตตองของลิซ่า ในขณะที่หลายคนก็ออกมาแสดงความดีใจไม่น้อยหลังมองว่าลิซ่านั้นแบกแบรนด์ Celine มานานมากแล้ว ไม่ว่าจะเป็นในกระทู้พันทิปที่ได้มีการกล่าวว่า หากนึกถึงแบรนด์ Celine ก็ต้องยอมรับกันตรงๆว่าฟื้นคืนชีพมาได้เพราะลิซ่าและลิซ่านี่เป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยมองแบรนด์นี้มาก่อนแต่ลิซ่าเข้ามามีผลต่อการตัดสินใจในการซื้อมากๆจำได้ว่าตอนลิซ่าถูกตั้งให้เป็น muse ของ Celine ยังมีคนบอกว่าเป็นแบรนด์ระดับล่าง โบราณ มีแต่คนแก่ที่ใช้กันก่อนที่จะเป็นยุคของเฮดี้เข้ามาข่มกันกระจุยกระจายว่าไม่ได้แบรนด์ระดับท็อป แต่พอลิซ่าปลุกกระแสแบรนด์กลับมาติดตลาดได้ มีข้อมูลชัดเจนว่าหลังลิซ่าเข้ามายอดขายแบรนด์โตขึ้นหลายเท่าตัว Celine ถ้าไม่มีลิซ่าคงไม่บูมมาจนถึงจุดนี้ ชื่อเสียงของแบรนด์คงอยู่ที่เดิมแบบสมัยเก่า Celine คิดอะไรอยู่ถึงปล่อยลิซ่าหลุดมือไป แต่สะใจมากตอนมีลิซ่าก็เม็ดเยอะกับชีสุดลิซ่าให้เกียรติ Celine มากๆ แต่แบรนด์ให้อะไรกับลิซ่าบ้าง มีแต่งาน private กับใช้ขายของ แต่อย่างไรก็มีคนวิเคราะห์ว่า Celine กับหลุยส์วิตตองก็อยู่ในเครือ LVMH เช่นเดียวกัน การที่ลิซ่าจะไม่ต่อสัญญากับ Celine และหันมาจับมือกับหลุยส์วิตตองแทนนั้น บางทีก็เกิดจากที่ LVMH อาจจะต้องการให้ลิซ่ากระตุ้น engage ของแบรนด์ในเครือก็เป็นได้ เพราะว่าลิซ่านั้นมีอิทธิพลในโลกโซเชียลมากๆนั่นเอง แต่ยิ่งไปกว่านั้นการที่ลิซ่าไม่ต่อสัญญากับ Celine แน่นอนว่าจะต้องส่งผลกระทบกับ Celine โดยตรงเช่นเดียวกัน เพราะทางแบรนด์นั้นจะต้องมานั่งคิดแล้วว่าจะทำอย่างไร ให้มียอดขายที่ดีมากขนาดนี้โดยที่ไม่มีลิซ่า และที่สำคัญตอนนี้เหล่าแฟนๆและร้านค้าออนไลน์ต่างๆ ที่ได้เห็นแววการเปลี่ยนสัญญาของลิซ่านั้น ก็จับตามองถึงเรื่องนี้กันอย่างหนัก ถึงขนาดที่แฟนๆหลายคนบอกว่าถึงเวลาเท Celine แล้วมาเปย์หลุยส์วิตตองแทนกันแล้วอย่างมากมายทีเดียว